สวัสดีครับผมแฟนครับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเก็บราคางัวราคาควายอยู่ที่ตลาดบ้านเชียงหวางเนาะครับเนาะ ครับตอนนี้กำลังเช็คช่องอยู่
มดลูกใส่หัวดีเนาะ ไอ้เจ้าเข้เอาเด้อ
ฮะ ท้องครับนี่เช็ค เช็คท้องแล้วล่ะ
โอ้กันบ่ตัวไงไม่ต้องไปอุดหลุด
ฮะ แม่หนึ่งเลี้ยงคิ้วเขามากำลังที่
ผมผมเลยยังที่ตรวจอยู่เลยเอ็ดตัวผู้ก้มคืนป้อมผสมเลย
มาตรวจ มาเช็คช่อง แม่หนึ่งกำลังเข้ามาอีกครับ
มาบ่ บ่แต่มดลูกดีพ่อผสม เนี่ยประมาณ
มาลูกดีพร้อมผสมอ๋อ
โอ้เสียดายกล้วยเลย มันติดอยู่สองตัวอัน ไปทั้งสกลก็เจ้าว่ามีหมองตรวจให้นะ เอามามีแตะขี่จังซี่
แม่นี่มาท้องครับ
มันเลี้ยงได้อยู่
มาท้องนะครับเนาะ อีกแม่หนึ่งครับ
ไม่ถือว่า ค่าเท่าไหร่กล้วยทำอยู่ มาได้ยังไง
เนาะ มาเบิ่งงัวกันครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ เบิ่งเขาเจ้าเช็คช่องงัวน่ะช่องควายน่ะ มาเบิ่งงัวแม่ลูกลูกแม่
อ้าวซื้อขายกันแล้วก็มาเฮ็ดใบนะครับเออ
หลายปานใดก็ได้ห้อยแม่ลูกลูกแม่คมเนี่ย
ใบนะครับเพราะมันใบนี่ใบ
เจ้าบาทก็
ห้องสี่หมื่นพุ่นแล้ว
ม่วงนะครับเป็นใบสำคัญการซื้อขาย
อยากได้สี่หมื่น
ตกลงราคากันได้แล้วก็มาเฮ็ดใบครับตอนนี้กำลังว่างอยู่ครับทั้งกองและการก็ได้
นายห้อยมันอยากได้นะครับเด้อ อยากได้สี่หมื่นบาทเนาะครับเนาะ
แม่นบ่ เศร้าหา ให้จักบาทซะนะ นี่ตัวซะ
แม่เพิ่นทับไว้อีกแล้วบ่
มั่วม่านแม่นม่านเนี่ย
ผมบอกโอ้ยซื้อสอง
เจ็ดเดือนพุ่น
ซื้อสองได้สาม
เออเจ็ดเดือนพุ่นเนี่ย
ซื้อสองได้สามได้สี่คนนะครับได้กินน่องพร้อมนะครับเนาะ
เออ แต่ว่าลูกมันกินนมมันก็เลยบ่อ้วน มันกินนมนี่
ยังกินนมมีแม่เสืออยู่
ตรวจแล้วตรวจพร้อม
ตัวท้องรับประกันท้องแล้วนะครับเนาะเจ็ด
ไม่ ตรวจพร้อมแล้ว
เจ็ดเดือนนะครับผม ประมาณเจ็ดเดือนซื้อสองได้สามได้สามได้สี่คนนะครับได้กินน่องพร้อมนะครับเนาะ ที่ว่าได้สี่ก็ได้ นะครับ แม่เพิ่นร้อยสามสิบบวกขึ้นไป ความสูงนะครับเนาะ เอาสไตล์มามันไทยกลางเขาไปหาไง
ได้กลาง
แม่ลูกลูกแม่ครับผม
คือความสามตัวร้อย
นี่ครับ เบิ่งเต็มๆเลยบาทเอา เบอร์มาน้ำเนี่ยครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสี่ห้าเจ็ดสองศูนย์หนึ่ง
อ๋อ
พ่อศักดิ์
ยังพอสัก
มุกตัวนี่ละ
ยโสนี่นะครับเนาะ
เบ้อหรอ
อยู่ที่ตลาดเชียงหวางนี่แหละครับผม
นี่เบี้ย
เป็นมักอยากได้แต่จ้างทางมาโทรมา ไม่ได้ อยากกินน่องงัวบ่ยากครับผมไม่ได้ไปหาซื้อน่องงัวยากนะครับเนาะ เอาแม่ลูกผมนี่ไปก็ได้กินน่องครับเนี่ยบ่โดนท้องเจ็ดเดือนละรับประกันท้องพร้อมครับ โอ้ แม่นี่ทองเขาบ่ทองเนาะแม่นี่บ่ได้ทายทำให้เบิ่งครับว่าให้ ครับ โอ้ นี่ก็มีงัวงามแท้เนาะมื้อนี้เนาะ ได้งัวงามแท้เนาะมื้อนี้เนาะแดงเข้มดีแท้
เออ ยังดีอยู่
หลายปานใด
สามหมื่น
อยากได้สามหมื่น
ว่าสองพันละสามหมื่นสอง
สามหมื่น สามหมื่นสองพัน
ว่าอยู่สามหมื่น
เอาแม่นี่ล่ะแม่ลูกมาเนี่ย
แม่นี่แม่ลูกสองหมื่นแปดราคาต่อรอง
เอาสองตัวสองหมื่นแปด จะแม่เดียวเนี่ยสามหมื่นสอง
สามหมื่นสองต่อรองเยอะ
ต่อรองได้คือเขา
คือเขา
แข้งขาคอเขาได้การนี่ครับผม ผมว่าอยากได้แม่ลูกก็มีนะครับเนาะ แม่ลูกก็ราคาถูกๆครับผม และแม่นี่ก็สามสิบสอง เพราะท่านได้เขียวอยู่ครับเนี่ย
ได้เขียวคู่นึง
เพิ่งได้เขียวคู่หนึ่ง อ๋อเพิ่งได้เขียวคู่หนึ่งครับผมอ๋อ เห็นชัดนะครับได้เขียวคู่หนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่ามันเพียงกันอยู่ นี่ในหอยเพิ่นมีอยู่สามตัวนะครับเนาะแม่ลูกคมหนึ่งแล้วก็วัวสาว ก็ที่พร้อมผสมนะครับเนี่ย ครับสาวของแท้หัวนมน้อยๆอยู่ครับผม ราคากับมิตรภาพดีอยู่เนาะครับเนาะอ๋อเบอร์มาเนี่ยครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์
สามเก้าหนึ่งแปด
สามเก้าหนึ่งแปด
โอเคครับ
ครับ ความสูงนี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับเนาะ
ร้อยสี่สิบนี่ละ
ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบห้ามีครับผมบวกขึ้นไปเนาะครับเนาะมีบวกความครับผม ร้อยสี่สิบห้ามีบวกด้วยครับเนาะ
มีบวกอีกที่ร้อยสี่ห้ามีบวกอีกที่
ครับผม
เว้ยถ้าได้ลูกอีกบวกอีกเลย ก็เด้อ
ผมใหญ่ความยาวความสูงนี่บ่เป็นสองเราก็ได้คือกันนะครับเนาะงัวสาวแม่นี่ สีกระแดงดีเนาะ เบิ่งงัวสาวบัดนี้มาเบิ่งงัวแม่ลูกครับผม โอ้ แม่ลูกโอ้ลูกเทียบคักๆนี่ แม่ลูกผมนี่ หลายปานใดแหละในห้อยนี่ไหม
หกหมื่นสี่
หกหมื่นสี่ คือพอเพิ่นคือเคฟเนาะครับนี่ไหม
จะมือมักใดวันนี้
บ่ครับเจ้าใบหลอดนี้อยู่
แต่ว่าบ่ได้มีบ่บ่ได้ใบเด้ บ่รู้มักใด
โอ้ โอ้แต่ว่าลูกเพิ่นนี่ เป็นของเคเอฟแน่นอนนะครับเนี่ย หนาดีนะครับเนาะตัวลูกเพิ่นแจกจ่ายลูกดีอยู่ครับง้อแม่นี่ ความสูงแม่เพิ่นร้อยห้าสิบบวกขึ้นไปนะครับเนาะ สีแดงเข้มดี เนาะ เอาย้ำราคาอีกทีนึงนะครับในห้อยหลายปันในกว่าราคาเพิ่น
หกสิบสี่ครับเปิดหกสิบสี่
อยากได้หกสิบสี่นะครับเนาะเอาเบอร์มาเนี่ยครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สามสอง
สามสอง
เจ็ดเก้าสี่เก้า
เจ็ดเก้าสี่เก้าอ่ะยังถักมาโทรมาหาได้ห้อยเพิ่นครับ นี่นะครับเนาะ โอ้ลูกแรกพร้อมเนี่ย โอ้งูลูกแรกพร้อมนะครับเนี่ย เพิ่นนะครับแผ่นหลังเพิ่นว่าว่าลูกเทพเนี่ยนะครับเนาะ ถามหนึ่งเฮ้ยอย่างนั้นแหละครับเนี่ย นี่ครับ ขาคอเข้าประมาณนี้ครับผมใหญ่ยาวสูง สูงรวมนี่ครับเนี่ย รายละเอียดก็จังโทรหาในห้อยเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ
สามหมื่นเบิด มาอยู่บ่ล่ะ สองพันน่ะเออพันเดียว แกงไม่กับเขา มาคุยกันมา ว่าว่าผมขอดอก
เอาเบิ่งงัวเขาบี้เขาหลุนก่อนครับเดี๋ยวก่อนในห้อย จะพาไปเดี๋ยวลงคลิปให้ งัวแม่ลูกลูกผัวด้วยครับเด้อเจ้า ตัวแม่เพิ่นนี่
แม่ลูกแรกครับไทยเลยพ่อลูกแรกครับ
ขุด ขุดเขาไว้พร้อมครับ งัวลูกแรก หลายปานใดแล้วครับราคา
สี่พันเจ็ดครับพ่อ
อยากได้สี่หมื่นเจ็ดพันเนาะครับเนาะ แต่ก่อนเนี่ย
พอตัวแสนตะกี้
แต่ก็ตะกี้ก็งัวเงินแสนนะครับนี่งัวเหลือครับทางเงินแสน แต่ว่าถึงมื้อนี้ลดลงมาไกลเพิ่งอีก
แม่ลูกสี่พันเจ็ดครับพ่อ
ครับผม สี่หมื่นเจ็ดพันเอาในห้อยฝากเบอร์ไว้น้ำนะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดสาม
สามแปดสาม
สองเก้าศูนย์หก
สองเก้าศูนย์หกเอาจังถักมาโทรมาหาในห้อยคนนะครับเนาะ
โอ้ยยโสเขานี่ครับ
ครับผมงัวอยู่ยโสนี่ครับ เป็นจะเลี้ยงนี้นะครับเนาะงัวเงินแสน ยังราคาไม่ถึง ครึ่งแสนนาะครับเนาะ ในด้านราคาก็ นั่นนะครับตามที่เพิ่นบอกนะครับสี่หมื่นเจ็ดพันครับผม มันสี่หมื่นเจ็ดพันซื้อได้ครับเนาะ ยังติดต่อรองได้อีกคือเก่า ในด้านรับประกันทกซ้อนรับประกันครับผมทกซ้อนรับประกันให้ครับผม
ตอนรับ
โอ้แต่เสียดายเนาะครับเนาะ งัวแม่ลูกผมนี่
กี่ให้เขาแปดหมื่นหาแต่มันมันเขาว่าขาย
<laughs> นี่ครับ ลูกคนก็เริ่มสิใหญ่แล้วพอโดนก็ทับทับนี่หัดสันพอพันเขามาถ่าได้เลยเนาะครับเนาะ พุงคนก็ยังดีเนี่ยครับเนี่ย งัวฟาร์มโดยตรงเลยเนาะครับเนาะแม่นี่ งัวเงินแสนคักๆเลยครับเนี่ย ไม่ผู้ใดตัวได้หรอกครับผม จังไหนก็งัวเงินเงินจังไหนก็งัวเงินแสนแน่นอนเนาะครับเนาะ
พออยู่ครับพ่อ
เดี๋ยวยังขึ้นไปพุ่นนี่ครับ
สองตัวนี้เป็นสาม
ลูกกูมาดิลูกกู
ห้าเดือน ซื้อสามตัวเลย
แม่ลูก
นี่นี่ไปแล้ว สองหมื่นสองครับ
ก็ได้ที่สุด
รถว่า ซื้อรถสี่หมื่นหันเห็นหนักด้วยกันมือตำนี้
มาได้กินเขามาเนาะ
คนนี่แหละว่า ฟังซื้อรถพอทับคนคนเล่
เจ้าบ่ได้ให้ อ๋อเอาเบิ่งงัวสาวครับผม สาวทั้งคู่นะครับเนาะมีอยู่สองตัว ตัวหนึ่งแดงๆเข้มๆในห้อยคนอยู่น้ำพอดีครับ สาวนี่หลายปานใดในห้อยสาวนี่
สามสิบสาม
อยากได้สามสามนะครับเนาะ เนื้อหนังดีนะครับเด้องัวแม่นี่
สาม
สามที่สามกับสี่ที่สาม นี่ครับสามที่สามแม่นี่นะครับเด้อ เบิ่งวันได้คนก่อน แม่หนึ่งแม่สี่ที่สามนี่หางเลือกหางลาม เอาหางใหญ่ พูดถึงเงาหางใหญ่กับทั้งคู่นะครับเด้อเงาหางใหญ่ทั้งคู่ เด้อแม่นี่ สูงกว่านะครับเนาะ ความใหญ่ความยาวความสูงนี่ก็รวมอยู่แม่นี่เลยครับนี่ พูดนะครับ กี่เท่านี่งามทั้งคู่นะครับเนาะ เรื่องกี่เท่าคนงามทั้งคู่เลย นี่ห้อยคนมาสองสาวนี่ครับผม ถึกตาต้องใจสาวใดก็จังโทรหาเพิ่น เมื่อได้มาทั้งคู่ก็หมอไปได้เนาะครับเนาะ ในด้าน
ความทรง
ในด้านจัดส่งนี่ก็บ่มีปัญหาพร้อมส่งเลยในห้อยเพิ่นผู้คนนี่ครับผม มันผูกไว้ท้ายรถเพิ่นนี่นะครับที่ตลาดเชียงหวางเนาะครับเนาะ เอาเบอร์มาแน่ในห้อย
ศูนย์แปดเจ็ด
ยังก็ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
ห้าหกสามแปด
ห้าหกสามแปดไอ้อยู่ข้างหลังนี่ใบหลอดของเพิ่นบ่ครับเนี่ย
ครับครับใบหลอด
อ๋อใบหลอดของเพิ่นเนาะครับเนาะ ใบหลอดแต่ละตัว ลูกมัทดอ
ลูกเมสซี่
เมสซี่กับมัทดอเนาะครับเนาะ ก็โอกาสดีแล้วครับแนวนี่มีใบหลอดทั้งคู่เนาะครับเนาะ ไปเห็ดงัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ได้ครับผมมีใบมีหลอดก็ได้เห็ดง่ายๆเนาะครับเนาะ ยังถักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ถามแต่งัวสาวเนาะครับเนาะ ไม่ใช่งัวสาวว่ายืนเด่นแต่งานอยู่นี่ครับนอกนอกตลาดจังน้อยเนาะครับเนาะ
ครับ
หลายเป็นแน่ครับสาวนี่ไหม
สามหมื่นสิบห้าร้อยครับ
อยากได้สามหมื่นสี่ห้าร้อย
ครับ
แดงแดงเยี่ยมครับ สามหมื่นสิบห้าร้อยว่าสั่น นายหอยพันอยากได้เนาะครับเนาะ พอพันพันตัวใดล่ะนายหอยนี่ไหม
ตัวนี้ลูกปีศาจแดงครับ
ลูกปีศาจแดง
ครับ ตัวนั้นยังหกแปด
เดี๋ยวนี้ เค เอฟ หกแปดแล้วครับเนาะ
ครับตัวนี้สิบสามเดือนตัวนี้สิบเดือน
สิบเดือนสิบสามเดือนแต่ว่าแม่นี่นะนะย่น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 นะครับเนาะ
แม่นั้นสี่หมื่นกว่าครับสี่สิบห้า
สี่สิบห้านะครับเนาะแม่นี่ นี่ครับของ เค เอฟ ก็จะเป็นแนวนี้แหละครับเงาหางไงนะเลิกลามนะครับเนาะ ยังถามว่าโทรมาหาในห้อยเพิ่นเนาะ
ครับ
มาคู่ใดก็เลือกเอาเด้อครับเด้อ นี่เอกมีใบมีเอกสารด้วยเนาะครับเนี่ย
ครับมีอยู่ครับ
ครับผมเอกสารมีครบนะครับเนาะ
ครับ
เห็นว่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ได้สบายแล้วครับแนวนี่เอาฝากเบอร์มาเนี่ยครับได้ห้อย
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
เก้าสามหนึ่งเก้าครับ
เก้าสามหนึ่งเก้า
อำนาจครับ
เอา ยังถักมาโทรมาหาเพิ่นด้วยครับเด้อ
ครับหัวสะพาน
ครับหัวตะพานอำนาจเนาะครับเนาะ คือมักอยากได้ก็โทรหาในห้อยเพิ่นเอานะครับเด้อ เอามาเบิ่งแม่ลูก คือสีสีถือๆอยู่ครับแม่ลูกชุดนี้คมนี่ โอ้นี่
ขาย เพราะฉะนั้นมันแห้งกับขาย
ในห้อยของไผ่นี่ของเจ้าบ่
ของผมครับของผม
อ๋อ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกหลายไปแน่นะครับในห้อย
สี่หมื่นเก้าเปิดไว้ครับ
อยากอยากได้สี่หมื่นเก้านะครับเนาะ ในห้อยเพิ่นอยากได้เนาะครับเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่แม่เพิ่นหนาหนา อ่างใหญ่ๆนะครับเนาะอ่างหลางนะครับเนาะ
สี่หมื่นเก้าครับแม่ลูก
แม่ลูก
ลูกลูกที่เอฟหกแปด
ลูกเจ๊หกแปดเอกสารมีอยู่บ่ครับ
เอ่อตัวลูกว่ามีครับ
ตัวลูกบ่มีเนาะครับเนาะ
แต่เป็นหกแปดครับแต่ว่าเป็นหกแปดครับ
แต่ว่าเจหกแปดแล้วท่านครับผม คือดูตาดีเนาะครับเนาะตัวลูกคนคือที่มีอันนี้ดอกครับผม เค เอฟ หกแปดก็สีหน้าหนาที่แล้วครับผม ลึงคอลึงท้องก็สีมาได้หลายที่นะครับผมตระกูล เค เอฟ เนาะครับเนาะ ขึ้นมาอยากได้ก็ยังถักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นเอา ต่อรองเพิ่นเอาเนาะครับเนาะ อีกเล็กกี่เท่านั่นแหละครับเบิ่งเอาเลย
ได้ค่าค่าน้ำมัน
อีกเล็กกี่เท่างามดีครับผมงัวแม่นี่ ลึงคอลึงท้องหนาดีย่นดีย่อนดี พูดถึงความย่นความย่อนบ่เป็นสองร้อยก็ได้นะครับตัวแม่คน ในการดีอยู่
ต้องคู่กันเห็นปะ
เอาเบอร์มาเนี่ยนะห้อย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเก้าแปดสาม
หนึ่งเก้าแปดสาม
สองสองสี่ครับ
สองสองสี่ พี่กัดหมองงูอยู่
กุชุ่มครับ
กุชุ่ม
กุชุ่มยโสเนี่ยแหละครับ
ครับผมเอา อำเภอเดียวกันกับคนถ่ายคลิปนะครับเนาะ เป็นมักอยากได้ก็จังทักมาโทรมา แม่ลูกลูกแม่ครับเนี่ย คงสูงแม่เป็นร้อยสี่สิบบวกนะครับเนาะ ยังไงก็มีครับผมร้อยสี่สิบบวกนะครับเนาะ แต่ลูก ไม่ค่อยว่าเขาเจ้าให้สองหมื่นไว้แหละครับแต่ว่าเพิ่นม้อนขายบ่แยกเนาะครับเนาะ เอา มาเบิ่งแดงแดงทางนี้ครับผมทางนี้ก็แดงบ่เป็นสองรองตัวได้คือกันครับเนี่ย ลายเป็นไงล่ะครับแดงแดงฮะ
มันรุ่น
ลายเป็นไงครับ
เปิดไปสามสิบครับ
อยากได้สามหมื่นเนาะครับเนาะ
งานกับต่อรองได้ครับห้องซื่อๆครับ
เราลองได้คือก็
ครับผม
อยากได้ซื้อๆ
ครับผม
ครับ
ต่อรองได้
เราลองได้เนาะครับเนาะ โอ้เป็นกันครับผมเจ็ดสีนี่ว่าเป็นสองรองตัวใดด้วยครับ
รุ่นแท้เลยครับรุ่นแท้
อ๋อ
ครับผม
ถืออยู่ล่ะลูกมันล่ะหัวโล้น
แม่เพิ่นเพิ่น
ตัวนั้นมันเสื่องกระทบตัวนี้มันเสื่องมัน
ไม่จังไหน
เพราะว่าแม่นครับ
มานำกันพ่อเจ้าบ่
ครับผมรุ่นแท้ครับแพ้รุ่นแท้
อ๋อแม่ล้นแท้เนาะครับเนาะ เนี่ยครับบี้ลุ้น
รับประกันตำนี้ครับ
ยังจังใดก็บ่ออกครับผมเขาเพิ่น
อะไรครับ
ศูนย์แปดสอง
ห้าห้า
ห้าห้า
หกหก
หกหก
เจ็ดหกแปดครับ
เจ็ดหกแปด
ครับผม
ยังทักมาโทรมาหาในห้อยมันครับผม อยากได้งัวเขาบี้เขาลุ้นแดงแดงเข้มเข้ม
เขาโลนแท้ครับ
ยังทักมาโทรมาหาในห้อยคนนึงครับเนาะ งัวสาวสำน้อยครับผม เอา มาเบิ่งทางนี้ครับผมงัวสาวใหญ่
มือใดก็ออกมือนั่นล่ะมันเขาบ่ได้เสื่องเองว่าจะได้ แต่เราเสื่องเองก็อยู่ผู้เฒ่าผู้ควร
เอา มาเบิ่งงัวทอง ทั้งทองทั้งคูนะครับเนาะ งัวแม่ลูก
ได้งัวคู่นึงแล้ว
งัวแม่ลูกคนนั้นแหละงัว
หารถเร็ว
งัวแม่แยกลูกไปแต่ว่าท้องทั้งคูเนาะครับเนาะ ไม่ห้อยเพิ่นไปทางไหนบ่ครับเดี๋ยวถามเพิ่นว่าค่าเดียว ต้นนะครับ
ของถือของถือ
ของดีราคาถือก็เห็นไม่ห้อยว่า ถามเพิ่นจะเท้านะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็มาครับผม
คือปน้าแม่ป้า
เนาะ
เท่าไหร่พ่อแม่ เดี๋ยวว่าพี่ไทยห้องพ่อกันแล้ว
เอาแต่ละตัวลายไปไหนก่อนไม่ห้อย
ยังพี่ยังพี่ยังไม่เท่าไหร่ยังวนมาคุยกันพี่เนี่ย มันเจียงยินบ่ไกลปานไหนยังพี่แพทย์มาแล้ว
มีอยู่สองตัวนะครับเนาะ
ตรวจเลย
งอเพิ่นรับประกันท้องทั้งสองตัวครับผม
คือรถว่าหางแง่นะบ่ผิดย้ายมาเป็นบ่ให้กินเพียงกับพี่
อ่างหลางอ่างใหญ่ๆทั้งสองนะครับนะรับประกันท้องครับพร้อมครับเนี่ย งอชุดเนี่ย ในหอยก็ ในหอยกับมาตอม ถ่ายถามเมืองถามถามเมืองนะครับเนาะหลายคนอยู่ครับผม อันนี้ครับแข้งขาคอเข้าคน ผมสูงสุดละตัวนี่ร้อยสี่สิบได้อยู่ครับ อ๋อ
นี่ของชื่อเดียว
เนาะ
ผู้บริบาล
เอาเจ้าเบอร์มาเนี่ยมาเดี๋ยวเขาเจ้าโทรมาหา
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
แปดสี่หนึ่งเก้า
แปดสี่หนึ่งเก้ารับประกัน
โทรติดต่อกับจันเจ้าครับ
รับประกันทองทั้งสอง
รับประกันทองครับ ทั้งสอง
ใบหลอดนี้ให้ทั้งคู่
ครับผม
ครับอ๋อนี่ครับ
ได้ละบอกได้เลย
นี่ครับมาโทรมาครับผม เมื่อท้องชุดนี่ในห้อยคน คนเขามาถามหลายเนาะครับเนาะ เนาะรายละเอียดจึงโทรหาในห้อยเพิ่น
มาหัวแม่ม่านเด้อท่านนี่แม่ม่านกับแม่ลูกทั้งพุ่น ทำงานอยู่ท่านี่ทั้งสอง